สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามาดู ที่กำลังมองหารถพ่วงข้างนะครับ วันนี้จะพามาดูรถขายโตเกียวนะครับ ดูแบบภาพโดยรวมนะครับ รถขายโตเกียว ทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดูในตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดล้อนะครับ ชุดล้อให้ล้อแม็ก ตัวนี้ลูกค้าสั่งโช้ค4ตัวนะครับ 2 คู่ ห่อหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ รั้วก็เป็นสแตนเลสพวกเสาพวกนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนด้านหน้า หลังคานะครับ ส่วนนี้ก็เป็นด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นที่วางถังแก๊สนะครับ ดูฝั่งด้าน ตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเตา เราก็จะทำที่ล็อกเตาให้นะครับ กันมันเลื่อนนะครับ ล็อกตู้ให้ ถ้ามีตู้อุปกรณ์อะไรมาก็เราก็จะล็อกให้นะครับ ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับ มีประตูปิดล็อกของได้นะครับ ฝั่งด้านในจะเป็นบานเลื่อนนะครับ ส่วนตัวด้านหน้าของเราก็มีประตูให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ไอ้เหล็กตัวนี้ถอดได้นะครับ ถอดออกมาได้เผื่อเราจะกั้นของด้านหน้า ชั้นข้างล่างก็จะมีชั้นให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวด้านใน ก็จะเป็นประตูนะครับ เป็นประตูเก็บของได้เยอะนะครับ ประตู2บานครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นบานเลื่อน ฝั่งด้านหน้าก็จะเป็นบานเปิดออกนะครับ ล็อกของไว้เลย ส่วนตัวนี้ก็เป็น เผื่อเราใส่ลังใส่อะไรได้เราก็ล็อกไว้เลยนะครับ มันถอดออกได้นะครับ ส่วนด้านตัวนี้ก็จะเป็นชั้นลอยนะครับ ลูกค้าสั่ง ทำชั้นลอยไว้วางกระปุกเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชั้นลอยวางกระปุกเครื่องได้นะครับ แล้วก็ชั้นใต้หลังคาก็เป็นชั้นเล็กนะครับ ไว้วางของนิดๆหน่อยๆได้นะครับ ส่วนฝั่งด้านท้ายของเราก็เป็นกันศาสตร์ให้นะครับ กันศาสตร์ก็ดึงออกมาเลยนะครับ เลื่อนออกมาเลย เลื่อนให้ตึงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไว้กันแดด ดึงออกมา ประมาณ 90 เซนนะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ตัวรถห่อหุ้มด้วยแผ่นสแตนเลสนะครับ รถตัวนี้ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 13,900 นะครับ ในราคาเริ่มต้น ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ราคาเริ่มต้น ส่วนตัวต่อเติมต่างหากนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะต่อเติมเพิ่มพวกชั้นพวกอะไรพวกนี้นะครับ กันศาสตร์เพิ่มได้นะครับ ได้4ข้างเลยนะครับ แต่ในราคาเริ่มต้นเรามีให้1ตัวนะครับ แล้วแต่เราจะใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ อย่างเจ้านี้เขาก็ไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับเขาแค่เอา ตัวเดียวไว้ด้านท้ายนะครับ ราคาเริ่มต้น 13,900 นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ นี่คือรถขายโตเกียวนะครับ ทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ติดได้ทุกรุ่นนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเป็นเวฟนะครับ ตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ อยากได้ตัวไหนวางยังไงสั่งได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเผื่อวันหนึ่งลูกค้าสนใจ ก็โทรมาติดต่อสอบถามราคาได้ รถ ตัวนี้ตัวใหญ่คันยาวนะครับก็จะอยู่ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 13,900 นะครับ ก็คือเสร็จพร้อมขายได้เลยนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับผม